อธุรายังนิยุญชติ คนพาลมักทำในสิ่งที่ไม่ใช่ธุระ พุทธศาสนสุภาษิตนี้ มีความหมายถึงพฤติกรรมของคนที่ขาดปัญญา หรือคนพาลนั่นเอง ที่มักทำสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ หรือไม่เกี่ยวข้องกับหน้าที่หรือความรับผิดชอบของตนเอง โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบที่เกิดขึ้น ทั้งนี้ความหมายของคำว่าธุระ ในที่นี้หมายถึงสิ่งที่ควรกระทำหรือเป็นหน้าที่ที่มีความสำคัญ เช่นการดูแลตนเองการทำงาน หรือการพัฒนาตนเองในทางที่ถูกต้อง เมื่อกล่าวถึงคนพาลหมายถึงบุคคลที่มีความเขลาขาดสติปัญญาในการพิจารณาสิ่งที่ควรกระทำหรือไม่ควรกระทำมักจะถูกครอบงำด้วยกิเลส ความโลภความโกรธความหลง และมีความคิดที่แย่ๆซึ่งนำพาไปสู่การกระทำที่ไม่เหมาะสม ตัวอย่างเช่นคนพาลอาจเลือกทำสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้อง กับชีวิตประจำวันหรือไม่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาตนเอง เช่นการนินทาผู้อื่น การหาความสุขจากการทำลาย หรือสร้างความเดือดร้อนแก่ผู้อื่น แทนที่จะใช้เวลาในการเรียนรู้ หรือทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อทั้งตนเองและผู้อื่น สำนวนนี้ยังสะท้อนถึง ความสำคัญของการมีสติ และความรู้ในการแยกแยะ ว่าสิ่งใดควรกระทำและสิ่งใดไม่ควรกระทำ การมีปัญญาจะช่วยให้เรารู้ว่า หน้าที่หรือธุระของตนคืออะไร และจะสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข และประสบความสำเร็จ ในทางตรงกันข้ามหากขาดปัญญา คนพาลจะเสียเวลาและทรัพยากรในการทำสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ ซึ่งไม่เพียงแต่จะไม่ช่วยให้พัฒนาตนเอง แต่ยังอาจทำให้เกิดปัญหา และความเดือดร้อนในชีวิตด้วย ดังนั้นสำนวนนี้จึงเป็นการสอน ให้เรารู้จักการพิจารณาและเลือกกระทำในสิ่งที่เป็นหน้าที่และสิ่งที่มีประโยชน์ หลีกเลี่ยงการเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่ใช่ธุระของเราเอง เพราะสิ่งนั้นอาจทำให้เกิดปัญหา และเป็นอุปสรรคในการพัฒนาตนเองได้
องค์ใด พระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูล กะเลสมาร